โดน ลุมตืบ โอ้โห หมดกัน <laughs> พระสั่งทำจัง <laughs> เกมเกมนี้เอามาเผาแท้ๆ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม WARRIORS OROCHI ภาคที่ สี่ Part ที่ 57 ในที่สุด ในช่วงเวลาที่ซูสร้างต่างโลกเข้าด้วยกัน ไม่มีใครในอาณาจักรลึกลับรับรู้ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น จากนั้นเจียจือหยางก็ได้รับจดหมายจากฟูฉี ขึ้นออขอให้เขาไปยังสถานที่แห่งหนึ่งในอาณาจักรลึกลับ ในเวลาเดียวกันฟูฉีก็กำลังมุ่งหน้าไปสถานที่เดียวกัน ตอบรับคำเชิญของเจียจือหยาง แต่ในเวลาแต่ แม้แต่ในอาณาจักรลึกลับที่อยู่ห่างไกลโลกที่หลอมรวมกันก็เป็นเรื่องราวใหม่ที่เกิดขึ้น
しかし、復帰も不可解な場所を指定するものだ。
อืม แล้วทำไมฟูฉี ถึงขอพบข้าที่นี่
人払いが目的ならば、
มีที่อื่นอีก
他に適当な地があろうに。
ที่เหมาะสมจะพบกันเงียบ
これでくだらぬ要件であれば、
ๆถ้าหากเขาไม่มีเหตุผลดีๆในเรื่องนี้
ただではおくまい。
ข้าจะให้เขาได้ชดใช้
やれやれ。
ในที่สุดก็มาถึง
約束の場所はこの先か。
สถานที่ที่สัญญากันเอาไว้
坊主め。
การเรียกข้า
こんなところにまで呼び出して、
มารายงานในที่แบบนี้
さも芝居がかった演出を準備しておるに違いない。
คงจะเตรียมอะไรพิเศษเอาไว้ให้แล้ว
<laughs> 楽しみになってきたのう。
<laughs> ข้าเริ่มตั้งตาคอยแล้วสิ อืม
復帰、
ฟูชิ
何故このような場所に呼びつけたのだ。
อืม
人前では言えぬ重要な要件なのであろうな。
เออ
何を言う、坊主。
พูดอะไรกันเจ้าหนู
お主が話があると言うからわしは来たんじゃ。
要するに、
อืม
二人揃ってはめられたということか。我らはすでに敵の包囲の中にある。
<coughs> ดูเหมือนว่าเราทั้งคู่ จะเดินเข้ามาใกล้ และคงถูกล้อม โอ้โห เพียบเลย
卑怯な手で我らを呼び出し、罠にはめるとは。
วาฮัลล่า อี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 หา
お前の正体、その目的、
อืออือฮึฮึฮึ
すべて白状するがいい。
เราไม่ได้จับนาจานานแล้ว
これから渋め
นานมากอืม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 
理由を話す必要もあるまい。
ทำไมนาจาดูเท่กว่าซุนหงอคงไงไม่รู้
追い詰めるだけ無駄なようじゃ。
<laughs> ดูดิ ดูนาจาดิ ดูซุนหงอคงดิ
眼前の敵を平らげるとしよう。
ความแตกต่างนี้ ความแตกต่างนี้ เออ เฮ้ย เอ้า อืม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 เฮ้ยอย่า ฮึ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 อ่ะ เอาไปอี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 เอ้ย ไปไหนแล้วเออ เอา เออ เออ
ひとまず窮地は脱したか。
โอเค
よもや、ここまで踏み込まれようとはのう。
ไป อืม
あいにく
อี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 ฮ่าฮ่าจ้า
気を緩めるのはいささか早いよう。新手だ。
เออ
えも言われぬ奇怪な姿形をしている。
โอเค อืม ฮึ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  ฮึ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 เอา เออ
誰もいない。おかしいな。
แปลกจังเลย
珍しい鳥？
โดน ลุมตืบ โอ้โหหมดกัน <laughs> พระสั่งทำจัง เกมเกมนี้เอามาเผาแท้ๆเออ
自分と同じ手にかかる様を見るのは不快なもの。直ちに行って救ってやらねばなるまい。
อะไร เออ ทำอะไร กิฟฟอนทำไมมันไม่ตายแล้ว
その調子で以後も励むのじゃぞ。
ฮะเออ ดูซาซุโนะโอะอย่างเท่ อืมอืมเอาเออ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 ไอ้ยา
怪物どもの構想は
ไอ้
とどまるところを知らない。
โอ้ยอยู่ไหนเว้ยมองไม่เห็น
この砲撃をかいくぐって救援に向かうのは
อืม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  อืม
無謀。
เออ
じゃが見ろ、
ดูนั่นเด้
仲間同士打ち合いを始めおったぞ。
อืม อืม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 
人が多い中で
อย่า
殺すのは弱いらしい。
โอเคช่วยสั่งสั่งทำจังก่อน
誰かに操られておるようじゃ。さてはどうしよ
ช่วยสั่งทำจังจัง
う。あやつを倒せば
เอออีอี
一網打尽にできるかもし
อะไรแล้วเออเออเออเอาเด้
復帰。
เอาเหวอเอาเหวอ
飛行ならば敵将一人を撃つなどたやすかろう。
อ่า
私はその間に東側から進み、三蔵との距離を詰める。
โอเค เราไป มาแล้ว
れん。
เออ
わしが将を打って怪物どもが混乱した隙に
เอา เออเออ อะไร
三蔵を救ってやってくれ。
อะไร ยิงน้ำแข็งเหรอยิงน้ำแข็งเหรอ จงหายไปซะ อืม ไม่ตายเว้ย อึดจริง
はいいかね。
เออเออก็ยังไม่ตายอีก เออ เอาเออ เอา อึดอะไรนักหนาเรากิฟฟอน
助けてくれてありがとう。
เฮ้ย มีคนเฝ้าประตู อยู่คนเดียวเหรอ
戦ってくれたんだよね。
เหงาไหม
お礼に癒してあげる。
มา อืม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 
厄介な奴らを連れてきたもんじゃのう。
เดี๋ยวนะ
じゃが
ไปทางนี้ใกล้กว่า
お主を倒せばそれまでよ。
ไม่มีศัตรูด้วย
様に俺が撃てよう。
เราไป
こいつらの餌食になるがいい。
มาแววเออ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 
誰も来てくれなかったらどうしようかと思ったよ。
อืมโอ
でも太公望さんたち、
้
なとこで何してたの？
จัดไป ย่า
お約束の場所に来てみれば
อืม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 
恐ろしい生き物が。
อ่า อืมอืม
一体どうすれば。
เอา อืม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 
見ての通り、
อืมอืมอืม
狙われたのは我々だけではない。
เอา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 
未知なる敵が旋回の力をそごうとしているようだ。
อืม อืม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 เออ
もしかしてみんなも私と同じ目に？
เอาไป อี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 
大変、急いで助けなくちゃ。
ย่า ตายสักทีกิฟฟอน เออ
急な呼び立てに取るものもとりあえず来てみれば、
ฮึ ฮึ
すっかり囲まれているようです。
เอาตัวทองมา
こんなことなら
โอเค
約束を持参すべきでしたね。
เท่านี้ก็พอ
やれよ。
เอา
新ママでも同じ手にかかる。
เอา เนี่ย
急ぎ救いに行くとしよう。
อืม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  อืมอืมอืมเฮ้ย นี่
新手を操る将が近くにいてしかるべきだが、
อีอีอี จบ แล้ว โอเคกิฟฟอนอีกตัวหนึ่ง
どうしたことか、それらしきものの姿が見当たらぬ。
อะไร ใช้อยู่ท่าเดียวเนี่ยแหละอืมอืมอืม
近くにおらぬならこの隙
อืม
皆を救援するぞ。
เออ ตายซะ
これで奴らの足並みも乱れるはず。
เอ้ย อืมลงไป ประตูเพียบ
凶暴であることは変わらんだろう。
เดินไปเดินมาอยู่เนี่ยแหละเว้ย อืม หลบหน่อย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 
愚かな怪物どもが仲間内でいさかいを始めたか。
อืม ฮึฮึ
フッキが守備よくやったこの隙に
มาแล้ว
歩を進めるとしよう。
เอา อือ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 เอาไป ใจ ไม่สะเทือนเลย
来てくださったのですね。
อืมอืมอืม
なんとお礼を申し上げればよいか。
เอาไป เอาโอ้ย โอ้โห กด รัวเลยนะอันเตะฮะ
相変わらずさえ渡っている。
ฮะเอาไอ้ วันนี้นี่ก็เปลี่ยนตัวทัน
飛行の力には
อืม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 
私も一目置かねば。
อะไรลูกอืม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 
三蔵を救い出した手紙。
บัดโท ไอ้
うん、まあ、
เออเออเออ
それもわしの策あってこそじゃのう。
เออเออ เออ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 
飛行ならばもっと良い案を出せると思って
เออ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 
私の力がなければ果たして成功していたかどうか。
ไปสอง เหลืออีกหนึ่งอืมอืม มามา จงแข็งไปก่อนนะ
いつも前線で張り切ってるよね。
อืมเออเออเออ
疲れたら
อะไร
私の踊りで癒してあげるから。
เอา
先ほどの生き物は何なのでしょう。群れているのに
โอ้ย โอเค
どこかバラバラで。
奴らの弱点を瞬時に見抜くとは大したものだ。
ธนู ฮีฮี อะชึบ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 
その操る者がなければ、猛邁な怪物に過ぎぬ。
อะชึบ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  เออโอเค เออเอออืมอืมอืม
かぐやさん、痛かったでしょ？
หายไปกิฟฟอนว่าโอ้ย
ありがとうございます。
อืมอืมอืมเอาอืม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 อื
いつもながら素晴らしい戦術ですね。
ม
私たちを歩き出して襲わせるなんて、
เออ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  เอา
何のため
เออเออ
こんな恐ろしいことを。
เออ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  ยัง อีกเหรอ
本当に
อืมโอ้ย
なんでなんだろう。
เอาเออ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  หายไปหายไปกิฟฟอนบ้าหายไปหายไปเออ
お見事な武勇。
อืม อืม
雨土を
เออเท่านั้นแหละ
見入られておりましょう。
โอ้เยอะจัดปล่อยผ่านไม่ได้ ปล่อยผ่านไม่ได้ เข้ามา อืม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  เฮ้ย ยอด ตรงนี้อีกเป็นกอง เข้ามา เออ ขอใช้ skill หน่อยเดี๋ยวไม่ได้ เอส เอส อืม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  อืมอืมอืม เออ โอเค เอาไปกิน ตูม มันดูไม่ค่อยแรงไงไม่รู้ เออ
救いの手を得られようとは
เอา
感謝せねばなりませんね。
เอา โอเค ไปทำก่อน quest ไปทำ quest ก่อนบอสยังไม่โผล่เลย ให้บอสโผล่ค่อยไปล้านลาแล้วกันนะ อุกกาบาตใครเว้ย เออเออเออ นี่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  มา มาทำอะไรกันตรงนี้กระจุกกันอยู่เต็มไปหมด ชืบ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 นู่นบอสโอ้โหตัวบัลเล่ ตัวบัลเลอร์เลย อืมอืมอืม
スサノオ様のお力、
เอ้ยขอบใจ
まさしく無双と存じます。
ข้าเก่งอยู่แล้วอืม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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีย่า เอา อืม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  เอ้ย ว่าไง
あのような生き物は
เรียบร้อย
初めて見ました。怪物の軍隊には
เฮ้อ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 
小説を書いているようです。
เฮ้อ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 
今は操る者がそばにおらぬせいじゃ。
มา
一斉に攻められれば
บอสมายัง
この上ない。
เอา
うまく誘い出せたと思った。
เยอะจริงเว้ย อืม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 
存外しぶといやつ。
อืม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 อ่า
だが奴らは吐いて捨てるほどいる。
ยา มาแล้วเว้ยบอส
旋回の者どもを根絶やしにしてやれ。
อยู่สกายชนะโลเก โอ้ท่านเพอร์ซิอุส มันมีตัวตนอยู่จริงไหมเพอร์ซิอุสเนี่ย
どんな攻め方がお好みかな？
อืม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  อืมอืมอืมอ่า
最強の兵器とか。
เออเออเออไอ้
真の恐怖を思い知れ。
หืม หลบไปครับพี่ นายกำลังยืนขวางฉันอยู่
あの鳥を兵器としか思ってない。
เอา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 
そんなのダメだよ。
เออเออ
急いで止めなきゃ。
เออ เออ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 ไอ้ยา ตายสักทีดิเลือดเยอะแค่ไหนวะเนี่ย
減っているようです。
อืมอืมอืม
ですが、
เอาเอา
私が指揮を取れば支障ありません。
เออ โอ้ยจะเก็บได้แต่ละตัว อืม ไม่สนละไม่ใช่ quest
あの方が指揮を執っているのですね。
มา
つまり、あの方さえ止めれば。
ลุยบอสเลย มาเลยจะกี่โลกิก็มาเลย
随分数が減っているな。
ถ้ามีโลกิก็ต้องมีทอสิ แต่ไม่เห็นทอเลยอืม อืมอืมอืม เอาละนะ อืมท่าที่มันดูไม่ค่อยแรงไงไม่รู้ เนี่ยดูดิเลือดลดจึงหนึ่ง
あの
อืมอืมอืม
者ですね。怪物たちを指揮しているのは。では、
เอา เอาไป
私がお相手しましょう。
อืม ใจเย็น ใจเย็น
旋回の者の力、
อืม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  เนี่ยเออเฮ้ยอย่ามาบัง
二度と人間界に近づけぬよう、
เออ อืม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 
ここで潰す。
勝手なことを言いおる。
อืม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 
お主の方じゃ。
我々の領域に踏み込み、
แล้วหันหน้ามาหากล้องด้วย
怪物を引き連れ蹂躙した。全知全能たる私、
เย่
その罪の重さを教えてやろう。
อืมอืมอืม
やるな。
เอาซิ
その調子で
เอาไป
励むのじゃぞ。
อืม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 
ただでさえ荒事が増えてたというのに、
เอา
頼みの役者もないとは参りましたね。
เออ เออ ไม่ตาย
いいのに。言ってくれれば
เอาอีกที
一緒乗って癒してあげる。
อย่า
私が終わらせてやろう。
เออตายเถอะ
撃退はしたが、由々しき事態と言わざるを得ない。
เฮ้ย
異界の者の侵入をまんまと許したのだからな。
ดูดิดูนาจาดิ
あの子たちすごく乱暴だったよね。
นาจาอย่างเท่
悟空の方がまだお利口だよ。
คุณหงอคงอย่างแบบ
それにしても
<laughs> อย่างกับเด็กแว้น
人間界のことを口にした。
ไม่ใช่ว่าเด็กแว้นไม่เท่นะ
嫌な予感がする。
แต่มันดูแบบ มันดูห่างกันนะ อืม โอเค
いやー、驚いたのう。
อืมน่าตื่นเต้นมาก
長らく生きてきたが、あんな怪物は初めて見た。
ข้าอยู่มาตั้งนานไม่เคยพบเห็นสิ่งมีชีวิตแบบนั้นเลย
まだまだ知らんこともあるもんじゃ。
ดูเหมือนว่าเราจะยังมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นหลงเหลืออยู่อีกสินะ
この私には、のんきに感心している貴公の方が驚きだ。
พูดตามตรง ข้าแปลกใจมาก ที่ท่านรับมือกับสิ่งนี้ได้อย่างดี
撃退したとはいえ、
เราอาจจะขับไล่พวกนั้นออกไป
奴らの正体も目的もつかめぬまま。
แต่เราก็ไม่รู้ว่าพวกนั้นต้องการอะไร หรือเป็นใคร
これでは次なる襲撃に備えることもできないのだぞ。
เราต้องเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีครั้งต่อไปของพวกเขา
まあ、そうまくし立てるな。
อืม ผ่อนคลายหน่อยเถอะ
正体はともかく、
ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นใคร
目的はおおよそ見当がついておる。
ข้าก็รู้ว่าพวกนั้นต้องการอะไร
さすがフッキさん。
สมก็เป็นฟูฉี
あの人たち何が目的なの？
อืม แล้วท่านคิดอะไรอยู่
人間界、そう言っておりましたね。
อาณาจักรมนุษย์ นั่นคือสิ่งที่เขาหมายถึงใช่หรือไม่ ตามนั้น
かつてわしらが人間界に介入したことを知って、
พวกเขาต้องรู้ว่าเราเกี่ยวข้องกับเรื่องของมนุษย์มาก่อน
牽制に来たのじゃろう。
และลงมือเพื่อป้องกันไม่ให้เราเกี่ยวข้องอีก
柴将様に半兵衛様、
ท่านซูมาเฉียท่านซูมาอี้ฮันเบท่านม้าเฉียว
和尚様、それに他の方々も。
และยังมีคนอื่นๆ
皆様ご無事なのでしょうか。
หวังว่าพวกเขาจะปลอดภัยนะ อืม
ここで案じていたところで何も始ま
ถ้ามัวแต่กังวลเรื่องนี้ เราก็คงไปไหนกันไม่ได้หรอก
行動を起こすべきではないか、復帰。
ฟูฉี เราควรจะทำอะไรสักอย่างไหม
案ずるな。
ไม่ต้องกังวล
どうやら
ดูเหมือนว่า
もう動いてる奴らもおるようじゃ。
จะมีคนเริ่มเคลื่อนไหวกันแล้ว
せっかちじゃのう。
ข้าได้ตั้งตารอ ไม่ไหวเลยล่ะ โอเค ก็ขอจบ
上々。
ไม่ไม่ไม่ใช่ดิ <laughs> จะรีบไปไหนเรา
喜ばしい結果と言えような。
เดี๋ยว เดี๋ยวกันนะ อ่า โอเค ของพวกอาวุธนาจาไม่ค่อยมี เก็บไว้ก่อน อืม สี่สิบเจ็ดเลยเหรอ นี่อะไรวะเนี่ย เรือ อืม โอเค อันนี้เอาออก เอาออก เอาออก อ่ะ เรียบร้อย จะรีบไปไหนหรอ อืม มาดูความสัมพันธ์กัน รอบที่แล้วไม่มี <laughs> รอบที่แล้วลืม <laughs> อ่า รอบนี้ใครดี ใครก็ได้เนาะ อืม คนที่ไม่ค่อยได้คุย อย่างเช่น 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 อืม ใครเดีย คุณอู
兼次殿、
ท่านคอนเดสกุ
この世界の困窮する民を救うべく
ข้าได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับความพยายามที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยของเจ้า
奔放に清掃しているとの噂、
ในการช่วยเหลือชาวบ้านผู้ดิ้นรนในโลกใบนี้
耳にしている。はは。
ขอรับ
近頃言葉にも重みが感じられ、
ข้า รู้สึกถึงความจริงใจในคำพูดของท่านเร็วๆนี้
かかる知己を得られたこと、
ข้าภูมิใจ
関雲長の誉れに。
ที่ได้ เอ่อ เป็นเพื่อนกับท่าน
過ぎたお言葉。
されど、
ข้าไม่คู่ควรเลย
やはり無理をしているのである。
แต่ข้าก็หวังว่าท่านจะไม่ฝืนจนเกินไปคำพูดเหล่านี้อาจจะดูกดดัน
その言葉、態度、まことの兼続殿のものではあるまい。
แต่ ข้าไม่แน่ใจว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นนิสัยจริงของท่านหรือเปล่า
その
คือคือว่าข้า อืม
安心されよ、兼続殿。
ผ่อนคลายสักหน่อยไหมท่านคาเนสกุ
滅私の心とは、
จิตวิญญาณแห่งการเสียสละ
己の利を切ること。
ที่อยู่กับการละเลยผลประโยชน์ส่วนตัว
己の個性、あり方を滅し、
ไม่ได้อยู่กับการละทิ้งเอกลักษณ์ของตนเอง
捨て去ることではない。我らは知己なのだ。
ท่านเข้ามาคุยกับข้าเหมือนกับเป็นเพื่อน
賑やかだが、拙者は兼続殿を気に入っている。
ข้าชอบที่ท่านเป็นเช่นนั้น ท่านคาเนสกุ
ありのままの自分で
จงเป็นตัวเอง
苦しむ民を救われよ。
และช่วยเหลือผู้รอดชีวิตด้วยวิธีนั้น
おお、
อืม
この兼続を正面から受け止めてくださるか。
ความใจกว้างเช่นนี้ ยอมรับข้าในสิ่งที่ข้าเป็น
殿は
ตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าท่านคู่ควรกับตำนาน
義の伝説にして誠の巨人。
ข้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
私こそかかる危機を得られ
ที่ท่านนับถือข้าเป็นเพื่อน
至極光栄にて。
โอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับยังไงชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมเดินไปเจอกันใน part หน้าสำหรับวันนี้ไปจ้า บ๊ายบาย